เพราะว่ามันไปง่ายดี
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม สวัสดีแม่แม่ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายฉางทองครับ วันนี้พามาดูครับผมพี่ช้างให้ของดีอีกแล้วนะครับ ผม <laughs> นี่นะครับมาจากตัดหญ้านะครับ พามาดูพี่ช้างมีอะไรนะครับ ผม นี่นะครับ <laughs> ของดีครับพี่ช้างให้ของดี
นี่ครับ
นี่นะครับ ผม งานะครับ นี่นะครับ พอดีไอ้กิจอ่านี่พามาดู นี่นะครับ ผม ไหนพี่ช้างดูรอยแตกสักหน่อยพี่ช้าง
ตรงอ่ะบุญ
พี่ช้างดูรอยแตกหน่อยพี่ช้าง โอ้นี่นะครับ ผม นี่นะครับ เป็นเศษนะครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่เศษนะครับ เป็นงานะครับ เป็นชิ้นแรกเลยนะครับที่พี่ช้างให้นะครับ ปกติจะให้ อ่าให้ฟันนะครับ ให้อากาศนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ก็ อ่ากลับมาควันคิดว่า เอ๊ะทำไมพี่ช้างถึงจับ จับแต่งายังจับงาดีมากเลย เลยดูดูนะเห็นแต่รอยแตกนะครับ ผม ก็เลยมาหานะครับ ผมนะครับ มาหาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแม่แม่นี่นะครับ ผมควานดุกกับพ่อควานกับกับคุณตานะครับ ก็เลยมาหา นี่นะครับ ผม ก็เลยว่าขอนะครับ ผมอธิษฐานบอกเขานะครับ ผมว่าขอให้ให้เห็นนะครับ ผมขอให้เห็นนะครับ ในงานะครับ ที่แตกออกมานะครับ ผมก็เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ ผมแม่ๆนะครับ ของดีพี่ช้าง งาชิ้นแรกเลยนะครับ งาชิ้นแรกเลยที่พี่ช้างให้นะครับ ผมพ่อควานหาเห็น น่าจะ <laughs> น่าจะชนเสานี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าอยู่ใกล้เสานี้นะครับ ผม นี่เพราะว่าอ่าพ่อควานจะหาเห็นนะครับ เที่ยวนี้นะครับ ผม เพราะว่าพ่อควานจะหาเห็นแต่ก่อนก็เป็นพวกขนายกระเด็น พวกขนายหักพ่อควานก็จะหาหาเห็นประจำนะครับ เที่ยวนี้ก็พ่อควานหาเห็นนะครับ ผมนี่เป็นเศษงานะครับ ผม คือมันมองยากมากเลยนะครับแม่แม่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ที่เราหาเห็นนะครับ ผมนี่นะครับ คลิปนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ผมนะครับ ตอนเย็นนะครับ ผมนะครับนี่นะครับ เป็นชิ้นแรกนะครับ เป็นงาชิ้นแรกที่อ่าที่เรียกได้ว่าเป็นงากระเด็นเนาะครับ ผมนี่งากระเด็นหรือว่างากำจัด ถึงถึงอ่าจะไม่อยู่ได้อยู่ในช่วงตกมันนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ถึงอายุนะครับ ที่จะตกมัน แต่เขาก็ให้นะครับ ผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เขาให้นะครับ ผมนะครับนี่นะครับ ผม เพราะว่าบางครั้งบางทีช้างบางเชือกนะครับ เศษเล็กขนาดนี้เรางาเล็กขนาดนี้รอยแตกเล็กขนาดนี้บางทีมันหาไม่เจอก็คือเขาไม่ให้นะครับ ผมบางเชือกใหญ่ ใหญ่ๆก็หาไม่เจอก็มีนะครับผม แต่อันนี้นะครับแม่ๆเป็นความบังเอิญและเป็นโชคนะครับผมที่เขาให้ที่เขาให้ให้เห็นนะครับผมบางเพราะว่าบางทีเราวางไว้แบบนี้นะครับผม นะครับเราไม่รู้ว่าแตกนานแค่ไหนนะครับเขาก็เหยียบใส่พื้นไปเลยนะครับผม นะครับนี่พ่อควานก็เลย มาหาดูนะครับก็เห็นนะครับ <laughs> หาสามคนนะครับควานดุกกับตาหาไม่เห็นนะครับผมก็เลยได้นี่มานะครับผมเป็นงาชิ้นแรกนะครับที่ ได้จากพี่ช้างนะครับผมที่พี่ช้างแตกหรือว่าหักออกมาให้เองนะครับผมนะครับกระเด็นออกนะครับเป็นงากระเด็นนะครับผม นะครับเป็นงากระเด็น นะครับของ ช้างงาเอกนะครับ พลายฉางทองนะครับผม นะครับก็ถือว่าเขาค้ำคูณและเขาบอกดีมากๆเลยนะครับเห็นเขาอ่าจับแต่ตรงตรงงานะครับผม <laughs> ควานคิดก็เลยสงสัย นะครับสงสัยว่าเอ๊ะนะพี่ช้างทำไมจับก็เลยลองดูนะครับเห็นแต่รอยแตกนะครับ พอเห็นรอยแตกก็เลยเรียกควานดุกควานดุกก็เลยเรียกชวนพ่อควานกับคุณตามาหา เลยได้นี่มานะครับผมนี่นะครับ ดีใจและตื่นเต้นนะครับผม <laughs> นะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าโชคดีของเรามากๆเลยนะครับผม นะครับที่พี่ช้างนะครับเขาให้งานะครับผม เป็นงากระเด็นนะครับผมนะครับที่แตกออกมาด้วยตัวเองนะครับผมที่เขาให้ นะครับ ก็ตอนแรกควานดุกก็คิดว่าไม่ได้แน่ๆนะครับผม เพราะว่ามันเล็กมากนะครับผม <laughs> อาจจะคือมันมองยากมากเลยเนาะครับผม นะครับก็ ขอให้พี่ช้างนะครับผมนะครับให้โชคนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวฉางทองเองนะครับผมหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ นะครับก็ถือว่าเขาค้ำคูณมากๆเลยนะครับชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผมเขาให้หาเห็นนะครับและเขาบอกว่างาเขาแตกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับผมที่แม่ๆดูเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างของ อยู่ข้างล่างของงานะครับผมคือถ้าเดินเฉยๆถ้าเราไม่ก้มส่องดูเราไม่รู้ว่าแตกนะครับผม นะครับ เออนะครับผม ก็พาแม่ๆมาดู คลิปนี้อาจจะอ่าไม่ค่อยชัดหรือว่าอาจจะฟึบฟับหน่อยนะครับตื่นเต้นนะครับแม่ๆก่อนก็เลย ถ่ายคลิปเลยนะครับผมได้เห็นปั๊บก็ถ่ายคลิปเลยนะพี่ช้างออกไปอาบน้ำก็เลยมาหาดูนะครับผม ก็ฝากแม่ๆช่วย อ่าเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัว ฉางทองด้วยนะครับผมนะครับ นี่สำหรับ อ่าคลิปนี้นะครับควานดุกก็ขออนุญาตลา พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านไปก่อนนะครับผม นี่นะครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่ช้างมาแล้วนะครับผมพี่ช้างมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็อาบน้ำมานะครับผมอาบน้ำมานะครับผม มาพี่ช้างให้โชคนะครับผมวันนี้นะครับผม เป็นโชคดีมากๆเลยนะครับ <laughs> เออนะครับผมควานดุกก็ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่า ไม่คิดเลยนะครับผมว่าชิ้นเล็กนะครับผมจะคือมันหายากมากเลยนะครับผม นี่พี่ช้าง ไหนพี่ช้าง ช้างครับ ครับผมครับดีเลยครับดีดีครับ ครับเร็วครับ เออมืดแล้วพี่ช้าง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับให้ทุกท่านมีโชคนะครับผม